เอาละครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม The Lost Memory นะครับแล้วก็สำหรับใน part นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการซื้อตัวละครนะครับซึ่งบอกเลยว่ามันคือตัวละครที่โหดที่สุดใน patch นี้แล้วนะครับซึ่งเจ้าตัวละครที่ว่านี้นะครับก็คือเจ้าซีโน่นะครับนี่ที่เป็น เอ็น พี ซี ยืนอยู่ข้างๆตี้ของผมเลยเห็นไหมโดยเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวละคร Exclusive ของ patch นี้เลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าใครไม่เติมเงินเนี่ยก็จะไม่มีทางได้ตัวละครนี้เด็ดขาดเลยนะครับโดยราคาของมันเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับมาที่เจ้าหน้ากิจกรรมนะครับแล้วก็เสียงเรียกของฮีโร่โอ้โหดูซะก่อนตัวละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทท่านผู้ชมแต่ผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ให้เราซื้อได้แค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับนี่เห็นไหม Xeno Exclusive นะครับและเขาก็จะมีเขียนบอกที่ด้านบนด้วยนะครับว่าเขาจะเปิดให้ซื้อตัวละครตัวนี้เนี่ยแค่ตั้งแต่วันที่เอ่อวันที่ยี่สิบหกนะครับไปจนถึงวันที่แปดเดือนหน้านะครับหรือว่าเดือนกันยานั่นเองท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาเปิดให้เราซื้อตัวละครนี้ได้แค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับแล้วหลังจากหมดไปแล้วเนี่ยบอกเลยว่าท่านผู้ชมจะอดได้ตัวละครตัวนี้แล้วนะซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันถึงจะกลับมาอีกนะครับแล้วก็จะกลับมาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นว่าโอกาสดีๆแบบนี้นะครับยังไงผมก็ต้องคว้าไว้แน่นอนท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาซื้อให้ดูนะครับโดยเจ้าตัวละครซีโน่ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวละครอาชีพ assassin นะครับก็คือเป็น Guillotine Cross นั่นแหละซึ่งบอกเลยนะฮะว่าเดี๋ยวเราซื้อตัวละครเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปทำการสุ่มกาชาปองด้วยหาอาวุธพิเศษของเขานะครับแล้วก็หาคริสตัลมาอัพดาวด้วยท่านผู้ชมที่สำคัญเนี่ยถ้าผมได้อาวุธพิเศษของเจ้าตัวนี้มาแล้วเอาไปใส่นะเจ้าตัวซีโน่ตัวนี้เนี่ยมันจะมีออร่าขึ้นรอบตัวเลยนะครับอ่ะว่าแล้วก็จัดเลยก็แล้วกันท่านผู้ชมนี่วิธีการซื้อนะครับก็กดมาที่เจ้าหน้ากิจกรรมนะครับกดเสียงเรียกเสร็จแล้วก็กดคำว่าซื้อนะครับนี่จัดไปครับผมโดยสิ่งที่เราจะได้จากแพ็กเกจตัวนี้นะครับก็จะเป็นใบสัญญาว่าจ้างซีโน่นะครับแล้วก็จะได้เป็น gemstone นะครับหรือว่าเงิน cash เนี่ยอีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เม็ดนั่นเองอ่ะโอเคจัดเลยดีกว่าท่านผู้ชมนี่กดซื้อไปเลยนะครับอ่ะทีนี้พอผมซื้อมาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมไอ้หน้านี้นะครับตอนแรกที่มันให้เราซื้อตัวละครใช่ไหมคราวนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นอาวุธเฉพาะของซีโน่มาขายนะครับซึ่งราคาเนี่ยอยู่ที่อันละ สามพัน บาทโอ้โหโคตรแพงซึ่งอันนี้ผมไม่ซื้อแน่นอนเพราะเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกาชากันนะครับนี่บอกเลยว่าบวกอย่างเทพอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับพอเราซื้อมาแล้วเนี่ยของที่เราจะได้มานะครับก็คือไอใบสัญญาซีโน่มันอยู่ตรงไหนนะครับก็ให้เราเปิดมาที่กระเป๋านะครับเสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามันมีใบสัญญาว่าจ้างนะครับเจ้าตัวละครซีโน่ด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ก่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนๆบางคนเข้าใจผิดนะครับบอกเฮ้ยพี่โอ้โหไม่ต้องเติมเงินมันก็สามารถได้รับตัวนี้ได้ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมลองทุกวิถีทางแล้วนะครับ โดยมันทำไม่ได้นะนี่ผมบอกไว้ก่อน เพราะว่าผมเนี่ยลองเอาใบว่าจ้างนะครับนี่ระดับ เอส เอส อาร์ เหมือนกันเลย Xeno ก็จะเป็นเกรด เอส เอส อาร์ เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอส เอส อาร์ ด้วย โดยผมเอาใบธรรมดาแบบนี้เนี่ยเข้ามานะครับทำการจ้าง Xeno นะครับก็คือ เอ็น พี ซี ตัวนี้นี่แหละ ปึ๋งเห็นไหมมันบอกว่าไม่ได้นะครับ มันต้องใช้ใบเฉพาะของมันเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรากดปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันว่า เอ็น พี ซี ตัวนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ และที่สำคัญนะผู้ชมไม่ใช่ว่าพอเราเติมเงินปุ๊บซื้อมาปั๊บแล้วเราจะสามารถได้ Xeno มาเลยเนี่ยไม่ใช่นะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะมาเจอกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้เนี่ยมันก็จะมี quest มีเงื่อนไขด้วยนะฮะ ซึ่งเจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับมันก็จะอยู่ที่แผนที่นี่ตัวนี้เลยนะครับ โดยเมืองแรกเกิดของเราเนี่ยจะอยู่เมืองนี้ใช่ไหมนี่ที่ผมเอาเมาส์วงไว้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเดินถัดมาอีกสอง map นะครับ ก็คือเจ้าแผนที่ตัวนี้เลยนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อเราเข้ามาที่แผนที่แล้วนะครับ เจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ด้านบนนะครับ แต่ก่อนที่มันจะกลายเป็น เอ็น พี ซี Xeno ตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชม เราจะต้องทำ quest มันก่อนนะครับ ซึ่งพอเราเข้ามาในแผนที่เนี่ยเราก็จะเห็นกับเป็นรูปแว่นขยายนะครับ แล้วก็เป็นสีม่วงด้วยนะ โดยแว่นขยายเนี่ยมันจะมีอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่จุดเขียวๆที่ผมยืนอยู่เลย ก็ให้เราเนี่ยวิ่งเข้าไปในระยะของมันนะครับ มันก็จะเข้าฉาก quest นะครับ โดยอัตโนมัติ ซึ่ง quest ที่ว่าเนี่ยก็คือมันจะให้เรานะครับทำการปกป้องเจ้า Xeno นะครับ ก็คือ เอ็น พี ซี ตัวนี้นี่แหละ โดยเขาจะมีศัตรูนะครับ ก็คือเป็นแก๊ง assassin นะครับ มากันเพียบเลยท่านผู้ชม ก็ให้เราเนี่ยเอาทีม สี่ ตัวของเรานะครับทำการต่อสู้แล้วก็ปกป้อง Xeno นะฮะไม่ให้มันตายนั่นเอง ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าใครเลเวลน้อยๆเนี่ยไม่ต้องมาทำนะครับ เพราะ monster ค่อนข้างโหดด้วย อย่างน้อยเนี่ยสักเลเวลสิบกว่านะครับ หรือว่า ยี่สิบ ได้เนี่ยยิ่งดีเลยท่านผู้ชม และที่สำคัญนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะ ก็คือเวลาเราต่อสู้นะครับ เราจะมีพวกการ์ด heal เลือดด้วยนะครับ ซึ่งไอ้การ์ด heal เลือดพวกนี้เนี่ยเราสามารถเอามันไปโยน heal ให้กับ เอ็น พี ซี Xeno ได้อีกด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับสำหรับใครที่อาจจะ damage น้อยนะครับ ผ่านยากหน่อยเนี่ยก็สามารถที่จะ heal เลือดให้กับเจ้า Xeno ได้ด้วยอ่ะโอเคทีนี้จบนะครับ ก็คือพอเราทำ quest ช่วยเหลือ Xeno เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันก็จะมายืนเป็น เอ็น พี ซี ให้เราแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรากดคุยไปเลย ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมกดคุยไปแล้ว โดยยังไม่ทันได้ซื้อเจ้าใบสัญญาตัวนี้นะ ปรากฏว่าผมไม่สามารถจ้างมันได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมผมซื้อมาแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า กดรับไปเลย บับคอให้ฟ้าบโอ้โหมาอย่างเท่โอ้โหโคตรหล่อสมแล้วนะครับที่เป็นตัวละคร Exclusive นะครับในช่วงเปิดเกมผมบอกเลยว่าซื้อไปนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะผู้ชม เพราะว่าผมดูมาหลายช่องแล้วนะครับ คือตัวมันดีจัด ผมยืนยันตรงนี้เลยว่าตัวมันดีมากท่านผู้ชมนี่จัดไปเลยนะครับ แล้วก็โอ้โหมีแพ็กเกจเสริมมาด้วย อันนี้โดนอีกพันสองนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าของข้างในเนี่ยเราจะสามารถหาในเกมได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ปิดไปก่อน เสร็จแล้วยังไม่จบท่านผู้ชม พอเราได้ตัวละครมาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวขอด่วนจัดทีมนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาตัวละครออกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะเอา Xeno ใส่เข้าไปนะครับ โดยตัวที่ผมเลือกจะเอาออกเนี่ยก็จะเป็นนักเวทนะครับ แล้วก็เอา Xeno ใส่เข้าไปแทนเลยนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ นี่อุปกรณ์สวมใส่เรายังไม่มีเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้องไปทำการนะครับ หาอาวุธพิเศษนะครับ ใส่ช่องนี้ของ Xeno นะครับ นี่เหมือนกับไอ้เจ้าตัวนักดาบนะครับ ก็คืออาวุธสีเหลืองนะครับ ใส่เข้าไปตัวเราเนี่ยมันจะมีออร่านั่นเองท่านผู้ชม ว่าแล้วก็จัดเลยดีกว่านะครับ แล้วก็เปิดคาฟ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ปึ๋ง แล้วก็มาที่โดกิบิช็อปนะครับ ยืนยันไปเลย เอาล่ะท่านผู้ชมทีนี้นะครับพอเราเข้ามาที่โดกิบิช็อปแล้วเนี่ยก็ให้เราเข้าไปคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับโดยคราวนี้เนี่ยท่านผู้ชม มันจะมีเมนูใหม่โผล่ขึ้นมาให้กับเรานะครับนี่เดี๋ยวกดโดกิบิช็อปมาก่อน ปึ๋งทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นแล้วนะครับว่าปกติเนี่ยไอ้สุ่มเฉพาะ Xeno มันจะไม่มีนะครับแต่พอเราได้ Xeno มาแล้วเนี่ยมันจะโผล่เจ้าเมนูนี้เพิ่มเข้ามาให้กับเรานะครับแล้วสิ่งที่เราจะมีโอกาสได้รับนะครับก็จะมีเศษตัวละคร Xeno นะครับเศษชิ้นส่วนที่จะเอาไปอัพเพิ่มดาวนะครับแล้วก็จะมีอาวุธเฉพาะของเขาด้วย ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าของโคตรแรงท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับโดยตอนนี้เนี่ยผมมีเอ่อมีเพชรนะครับเงิน cash อยู่ สี่พันสามร้อย ท่านผู้ชมจัดเลยดีกว่านี่สิบครั้งนะครับก็เจ็ดร้อยห้าสิบจัดไปครับผมปึ๋งปาบเขาให้หนึ่งทีไหนดูซิว่าได้อะไรบ้างสิบครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดทีละใบนะใบที่หนึ่งจัดไปปาบเข้าไปโอ้โหแม่งเอ้ยเศษตัวละครไม่ได้เกี่ยวกันเลยใบที่สองนะครับปาบโอ้โหได้มาหนึ่งเศษโอ้ my god อะไรวะนี่โคตรเกลือโอ้โห มันใช่ไหมนี่โอ้มันไม่ใช่แล้วจัดไปทีหนึ่งครับผมนี่โอ้โห Xeno นะครับยี่สิบห้าเศษท่านผู้ชมอย่างสวยแล้วก็นี่จัดอันนี้ต่อนะครับปาบเข้าไปโอ้โหได้มาอีกหนึ่งเปิดไปอีกครับผมปาบจัดไปทีหนึ่งบึบมาอีกหนึ่งเศษแล้วก็เออโอ้โห ไปลุยกันต่อท่านผู้ชมบับเข้าไปอีกหนึ่งนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับจัดไปครับผมได้มาอีกสิบนะครับเท่ากับว่ารอบนี้เนี่ยเราได้เศษ Xeno มาทั้งหมดยี่สิบแปดชิ้นด้วยกันนะครับนี่กดไปอีกสิบทีครับผมบับเขาให้บึบมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับคือตอนนี้เศษผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่ท่านผู้ชมแต่ที่ผมอยากได้จัดเลยนะครับก็คืออาวุธเฉพาะของมันนั่นเองนะฮะซึ่งบอกเลยว่าออกโคตรยากจัดไปครับผมบับเข้าไปนะฮะนี่มาอีกหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวโอ้โหยี่สิบห้ามาแล้วนะครับใจเริ่มชื้นขึ้นมาหน่อยแล้วท่านผู้ชมโอ้โหมาอีกสิบแล้วก็มายี่สิบห้าโอ้โห รอบนี้บอกเลยกำไรกำไรแล้วนะฮะแล้วก็เอ้ยเซตโอ้ my god ท่านผู้ชมผมได้แล้วนะครับนี่คือ rare item เลยนะโอ้โหไม่คิดว่าจะได้เร็วขนาดนี้นะครับแล้วก็จัดต่อดีครับรออะไรโอ้โหมีแต่ตัวแปลกๆเออมาอีกแล้วแล้วก็ Xeno กูหายไปไหนโอ้โหได้มาร้อยเศษเลยเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยว่ามันเยอะมากนะครับเห็นไหมมีกรอบพิเศษขึ้นมาด้วยนะครับคืออันนี้มันแรงจริงนะครับได้เยอะจัดแล้วก็อันสุดท้ายนะครับนี่ปาบเข้าไปได้มาอีกหนึ่งชิ้นทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะหยุดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองไปใส่ก่อนดีกว่าอยากจะเห็นออร่าแล้วนะฮะเริ่มทนไม่ไหวแล้วกดมาที่ item นะครับสวมใส่อุปกรณ์นะครับแล้วก็นี่เลยโอ้โหอย่างแจ่มท่านผู้ชมจัดมาดิครับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยท่านผู้ชมนอกจากว่ามันจะเปิดออร่าให้กับตัวละครแล้วนะครับมันยังสามารถเปิด skill ช่องพิเศษให้กับเราด้วยซึ่งก็คือ skill ช่องสุดท้ายตัวนี้นะครับโดยทุกตัวละครเนี่ยถ้าเรามีอาวุธเฉพาะของเขาใส่นะครับมันก็จะเปิด skill นะครับช่องสุดท้ายให้กับเรานั่นเองนี่ทุกตัวเลยนะบอกไว้ก่อนทีนี้เนี่ยผมว่าเดี๋ยวเรามาทำการอัปเกรดตัวละครหน่อยดีกว่าโอ้โหดูแสงดิท่านผู้ชมเฮ้ยอย่างเฟี้ยวโอ้โหเป็นออร่าสีน้ำเงินน่ะโอ้เท่มากเท่มากบอกเลยนะฮะโดนใจสุดๆคราวนี้เนี่ยมาอัปเกรดดาวตัวละครกันดีกว่านะครับก็กดเข้ามาที่รูปดาวนะครับเรียนรู้เข้าไปเสร็จแล้วนะครับก็กด Xeno จัดไปครับผมคือสิ่งที่เราจะได้นะครับจากการอัปเกรดดาวเนี่ยก็จะเป็นค่า stat นะครับนี่เห็นไหมจากตอนแรกมีอยู่แปดนะครับไม่ถึงสิบสักอันหนึ่งเอางี้ดีกว่าแต่พออัปเกรดนะครับโอ้โหบวกขึ้นมาอีกอย่างแล้วเป็นสิบเลยท่านผู้ชมบวกโคตรเยอะเลยนะครับนี่แค่ดาวเดียวเองนะเราก็จัดไปเลยครับผมใช้สามสิบเศษนะครับนี่ Xeno ลูกพ่อป้าบจัดเข้าให้ <laughs> อ่ะโอเคยังไม่พอนะผู้ชมเดี๋ยวเราจะอัดดาวที่สองต่อนะครับนี่นี่มาแล้วครับสวยๆโอ้โห จัดไปสองดาวท่านผู้ชมทีนี้ดาวที่สามไม่พอแล้วนะครับโอ้โหเดี๋ยวนะดาวที่สามมันใช้หนึ่งร้อยยี่สิบเศษนะฮะแล้วก็ผมเพิ่งมีสิบเศษเองโอ้โหมึงใช้เยอะแท้ทีนี้เนี่ยอีกเมนูหนึ่งที่อยู่ข้างๆกันนะครับก็คือการปลุกพลัง soul weapon นะครับนี่เรากดเข้ามาดูนะครับก็คืออาวุธพิเศษของแต่ละอาชีพนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้เป็นการอัปเกรดโดยการตีบวกเหมือนอุปกรณ์ชิ้นอื่นนะแต่วิธีการอัปเกรดของเขาเนี่ยก็คือให้เรานะครับได้ของซ้ำมานะครับแล้วก็เอามารวมผนึกนะครับเพื่อทำการอัปเกรดนั่นเองโดยสิ่งที่เราจะได้เพิ่มขึ้นมานะครับนี่เขาบอกว่าบวก skill attack นะครับอีก แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อนอันนี้บวก Max เอช พี นะครับก็คือแต่ละอาชีพเนี่ยมันบวกไม่เหมือนกันนะผู้ชมอ่ะโอเคคืออันนี้ผมชอบมากเลยว่ะเดี๋ยวผมว่าเอาไงดีวะคือใจนึงอ่ะผมก็อยากจะเก็บเพชรเอาไว้ไปสุ่มการ์ดบอร์ดนะครับแต่ว่า Xeno มันแจ่มเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสุ่มเพิ่มเลยก็แล้วกันจัดไปครับผมนี่ขออีกสิบทีสวยๆลูกพ่อมาเปิดกันทีละใบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จัดไปครับผม บับโอ้โหมึงมาหนึ่งเศษเออโอ้โหมาหนึ่งร้อยอีกแล้วนะฮะแล้วก็โอ้โหไม่สิบนะครับเออโอ้โหหนึ่งร้อยท่านผู้ชมเฮ้ยผมได้ Xeno อัพดาวได้แบบนี้โอ้โหสบายเลยนะครับแล้วก็เปิดต่อบึบโอ้โหหนึ่งร้อยแล้วมาหนึ่งเลยว่ะจัดไปครับผมอีกใบหนึ่งแล้วก็อีกใบหนึ่งเออคือผมอยากได้อาวุธอีกชิ้นหนึ่งเออโอ้โหมาหนึ่งอาวุธชิ้นสุดท้ายนะครับอยากให้มันได้อาวุธจัดมาดิโอ้โหไม่ได้นะครับอ่ะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งแล้วกันเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับเผื่อเราฟุกได้อาวุธด้วยไม่ใช่อะไรหรอกนี่จัดไปเลยนะครับปึ๋งโบะเข้าให้ท่านผู้ชมนี่ขอสวยๆหน่อยรอบสุดท้ายแล้วนะครับเออแล้วก็มาหนึ่งเศษนะครับมาอีกสิบอะไรวะเนี่ยโอ้โหสามใบแรกกูอย่างเน่าแล้วก็ใบที่สี่จัดไปครับผมยี่สิบห้าเริ่มมาแล้วนะครับนี่โอ้โหมาหนึ่งเดี๋ยวนะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหคราวนี้มันเน่าจัดว่ะท่านผู้ชมเหลือสองใบสุดท้ายโอ้โหรู้สึกเสียดายเพชรที่เป่งรู้อย่างงี้ไม่น่าเปิดเลยนะฮะอาจัดไปโบะเข้าไปหนึ่งใบโอ้ my god ใบสุดท้ายของเราแล้วนะครับโอ้โหแทบไม่อยากเปิดเลยท่านผู้ชมอ่ะเปิดไปป้าบโอ้โหกูว่าแล้วอุ้ยรอบนี้อย่างเน่าเลยท่านผู้ชมได้มาเท่าไหร่วะเนี่ยสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ดชิ้นด้วยกันนะครับอ่ะโอเคท่านผู้ชมนี่เราหยุดก่อนเดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดนะครับขึ้นสามดาวกันดีกว่านะฮะจะได้ดูด้วยว่าสี่ดาวมันใช้ขนาดไหนนะครับนี่กดเรียนรู้เข้าไปเลยแล้วก็สามดาวหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นนะครับผมมีหนึ่งร้อยหกสิบก็นี่จัดเข้าไปเลยนะครับโป๊ะก็ให้หนึ่งทีนะฮะสวยๆสามดาวแล้ว Xeno ลูกพ่อแล้วก็เอ่อสี่ดาวนะครับใช้เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหสองร้อยสี่สิบโอ้แม่เจ้าโอ้โหจะไปหาจากไหนวะเนี่ยต้องสุ่มแบบจัดๆเลยนะท่านผู้ชมถึงจะได้นะครับแล้วก็เอ่อตัวละครตัวนี้นะฮะนักธนูเออตัวนักธนูผมใช้ด้วยนี่หว่าเดี๋ยวนะผมสามารถที่จะอัปเกรดโอ้โหอันนี้อัปเกรดได้เยอะเลยท่านผู้ชมแล้วตัวนักธนูอย่างที่บอกไปนะครับคือ skill มันแรงด้วยแหมอยากจะรีวิวให้ดูจริงๆเลยอย่าเอาไว้คลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวตัวละครให้ดูกันรายตัวเลยนะครับนี่อัปเกรดไปก่อนสองดาวสวยๆปึ๋งนี่โอ้โหน้องนางของเรานะครับสองดาวไปซะแล้ว เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการรีวิวตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ Exclusive แล้วก็โหดที่สุดของ patch นี้เลยก็ว่าได้นะครับและสำหรับเรื่องการรีวิว skill นะครับแล้วก็เทคนิคการใช้งานเจ้าตัวนี้เนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมมาลงแยกไว้ให้นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมเลื่อนลงไปที่ใต้คลิปแล้วก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม